สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านตระกูลไข่นะคะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำค่ะ ก็คือตัว Adaptil Adaptil คืออะไรนะคะ คือสารสังเคราะห์เลียนแบบฟีโรโมน ตามธรรมชาติของแม่สุนัขที่ปล่อยออกมาหลังจากคลอดลูกนะคะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูกสุนัขค่ะ สามารถทำให้สุนัขนะคะ รู้สึกผ่อนคลาย สงบ และลดการตื่นตัวได้ดีค่ะ ซึ่งตัว Adaptil นะคะ จะมีให้เลือก สาม แบบนะคะ ก็คือ หนึ่ง ตัวปลั๊กเสียบนะคะ คือกล่องสี่เหลี่ยมอันใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวสเปรย์นะคะ ก็คือกล่องด้านขวานะคะ ที่สูงๆหน่อย แล้วก็อันที่สามจะเป็นปลอกคอที่ไม่ได้นำมาให้ดูในวันนี้นะคะ เรามาดูกันแบบแรกเลยนะคะ ก็คือชุดปลั๊กเสียบค่ะ สำหรับสุนัขที่เลี้ยงในบ้านระบบปิดนะคะ ขนาดไม่เกิน เจ็ดสิบ ตารางเมตรนะคะ ไม่ควรเสียบปลั๊กใกล้ประตูหรือหน้าต่างหรือหลังตู้เย็นนะคะ หัวปลั๊กใช้กับ Adaptil ชนิดเติมได้ หก ขวดค่ะ เสียบทิ้งไว้ได้ตลอดเวลา ไม่แนะนำให้เสียบถอดปลั๊กหลายๆครั้งนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะที่บ้านตระกูลไข่ใช้กันนะคะ ก็คือจะเสียบเอาไว้ในห้องนะคะ เสียบไว้กับปลั๊กแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆค่ะ <laughs> ค่ะ น้องไข่หอมค่ะ อันนี้น้องไข่หวานนะคะ นี่น้องคุมะแล้วก็น้องไข่ห่านเองครับ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวสเปรย์นะคะ ใช้พ่น แปดถึงสิบ ครั้งต่อจุดนะคะ เช่นบนเบาะนะคะ ปลอกคอทิ้งเอาไว้ สิบ นาที และนำไปวางใกล้บริเวณที่สุนัขอยู่นะคะ ไม่พ่นใส่ตัวสุนัขโดยตรงนะคะ หรือพ่นในอากาศเพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ควรใช้ต่อเนื่องหรือพ่นซ้ำทุกๆ ห้า ชั่วโมงค่ะ ตัว Adaptil Spray นะคะ หนึ่ง ขวดสามารถพ่นได้มากถึง สี่ร้อย ครั้งเลยนะคะ ค่ะ Adaptil แบบหัวสเปรย์นะคะ ถ้าใช้ร่วมกับตัวหัวเสียบนะคะ เพื่อเพิ่มพลังในการแก้ปัญหา เช่น พ่นบนที่นอนหรือช่วงที่มีเสียงฟ้าร้องนะคะ หรือใช้ขณะเดินทางไปพบสัตวแพทย์ โดยพ่นในกรงนะคะ หรือจะพ่นใส่บนผ้าพันคอแบบในตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็น้องไข่หอมนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ของเราในวันนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากศึกษาตัวผลิตภัณฑ์นี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Adaptil Thailand ได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ้านตระกูลไข่นะคะ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ Adaptil ไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปซื้อไปลองใช้กันนะคะ วันนี้ Maiisri และน้องไข่หอมไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปค่ะบ๊ายบายนะคะ